ผู้ชมคะช่วงนี้อุทกภัยในภาคใต้ต้องบอกว่าอ่วมจริงๆค่ะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาเลยนะคะรวมถึงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันเจอปัญหาน้ำท่วมหนักจริงๆนะคะบางจุดเนี่ยมีดินไหลทับจนชาวบ้านเสียชีวิตด้วยค่ะ
เวลาขนาดนี้หนึ่งทุ่มนะครับ สิบเก้านาฬิกา นะครับ เนี่ยนะครับก็ เราจะมองไปข้างหน้านะครับนะ ที่ที่ที่มีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ดินดินทับร่างอยู่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง
เจ้าหน้าที่ก็นำรถแบ็คโฮขุดดินนะคะค้นหาร่างของนายสุภโชคอายุ ยี่สิบสอง ปี ชาวบ้านพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคีรีเขตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาใต้ซากปรักหักพังนะคะท่ามกลางสายฝนด้วยหลังจากที่บ้านถูกดินไหลทับจนพังทั้งหลังก็ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงกว่าๆท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องสุดท้ายแล้วก็เจอร่างของนายสุภโชคเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนั่นเองค่ะพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองกับลูกชายนั่งเล่นอยู่ในบ้านตอนนั้นก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะจู่ๆได้ยินเสียงดินไหลลงมาจากภูเขาตัวเองก็วิ่งหนีออกมาได้ส่วนลูกชายหนีไม่ทันก็เลยถูกดินไหลทับร่างจนเสียชีวิต
ส่วนที่อำเภอรามันก็หนักไม่แพ้กันนะครับเป็นภาพกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งหนึ่งหก เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่บ้านแอแกงหมู่ห้าตำบลเกะรออำเภอรามันคือยกมาทั้งเสื่อปูรองขณะนอนอยู่ที่บ้านพักเลยนะครับท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วยังเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำสายบุรีตอนนี้น้ำเนี่ยไหลลงมาเพิ่มเติมอีกครับ
ค่ะ โอ้ทุลักทุเลเนาะ
โอ้เนี่ย ไปพร้อมกันเลยนะผู้ป่วยติดเตียงเอ่ยเนี่ยนะครับก็ยกไปทั้งเสื่อแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะส่วนในเขตเทศบาลนครยะลาหลังจากประกาศแจ้งเตือนให้ชุมชนต่างๆในเขตตัวเมืองเทศบาลนครยะลาอย่างเช่นชุมชนตลาดใหม่ชุมชนคูหามุกแล้วก็ชุมชนหัวสะพานสเตงซึ่งติดกับแม่น้ำปัตตานีนะคะก็ตอนนี้มีการยกของไว้ที่สูงแล้วอพยพกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงไปยังศูนย์พักพิงของทางเทศบาลนครยะลาเนื่องจากว่ามวลน้ำจำนวนมากจากตำบลละแออำเภอยะหากำลังระบายมาถึงในเขตตัวเมืองค่ะ
ไม่ต่างกับที่เมืองปัตตานีครับนอกจากฝนตกหนักแล้วยังมีมวลน้ำมีมวลน้ำที่ไหลบ่ามาจากจังหวัดยะลาลงแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานีน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนสายต่างๆคุณผู้ชมดูจากภาพสิครับคือโอ้โหการสัญจรก็เป็นไปด้วยความยากลำบากระดับน้ำเนี่ยสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรเจ้าหน้าที่ต้องกั้นเส้นทางแล้วเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันจันทร์ครับหลายคนเนี่ยจำเป็นต้องไปทำงานนำรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ออกมาทำยังไงได้ล่ะครับก็ต้องฝ่าน้ำท่วมไปผลก็คือรถเสียหลายคันเลยนะครับน้ำเข้าเครื่องครับขณะที่ร้านค้าในย่านเศรษฐกิจหลายร้านต้องปิดครับเพราะว่าน้ำท่วมเข้าไปในร้านต้องรีบขนของขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายแล้วบางร้านนะนำกระสอบทรายมาวางกั้น
ค่ะ เอาอยู่ไหม
เอาไม่อยู่ครับ
โอ้โห
นะน้ำเยอะจริงๆแล้วนอกจากนี้ต้องระวังคลื่นน้ำด้วยคือบางทีรถขับผ่านใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้ต้องขับเบาๆหน่อยนะอย่าใช้ความเร็วถ้าเกิดขับไปที่พื้นที่ชุมชนมันเป็นคลื่นไงแล้วมันซัดเข้าไปในร้านในบ้านบ้านคนเนี่ยนะครับตอนนี้ที่ปัตตานีนะครับน้ำท่วมได้รับผลกระทบไปแล้วเนี่ยนะครับสิบสองอำเภอชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สองแสน คนเสียชีวิตแล้วสามคนครับ
ขยับไปที่นราธิวาสกันหน่อยนะคะพื้นที่ของอำเภอระแงะปริมาณปริมาณน้ำที่คลองตันหยงมัดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บ้านฮูลูปาเละหมู่ที่หนึ่งตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะค่ะซึ่งตัดกับถนนสายบ้านตอนหลังตำบลตันหยงมัดระยะทางประมาณสักสองกิโลเมตรกว่าๆและเส้นทางไปทางอำเภอเจาะไอร้องชาวบ้านก็ต้องขนของไปไว้ที่สูงแล้วก็อาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านนะคะทางอำเภอก็มีการจัดตั้งศูนย์อพยพเพื่อรองรับผู้ประสบภัยแล้วก็จัดสรรพื้นที่ปลอดภัยกับครอบครัวที่ต้องอพยพออกจากบ้านเรือนอย่างไรก็ตามก็มีชาวบ้านบางส่วนนะคะติดค้างอยู่ในบ้านเนื่องจากว่าระดับน้ำนั้นท่วมสูงทหารก็ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือชาวบ้านแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่นราธิวาสยะลาปัตตานีเท่านั้นนะครับขยับขึ้นมาพื้นที่จังหวัดสตูลก็อ่วมไม่แพ้กันนะครับตอนนี้น้ำเข้าท่วมพื้นที่ตัวเมืองสตูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างตลาดเทศบาลเมืองสตูลจุดนี้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดก็ต้องเร่งขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
บางคนขนของไม่ทันจริงๆครับน้ำท่วมเสียหายไปหมดเลยแล้วเส้นทางขาเข้าเมืองสตูลจุดรอยต่อระหว่างเขตเทศบาลตำบลคลองขุดและเขตเทศบาลเมืองสตูลน้ำท่วมสูงเจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจร รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับเนี่ยดูครับหูท่วมเกือบมิดแผงค้าเลยอ่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยท่วมหนักในรอบห้าสิบปีเลยนะ
โอ้
ดิฉันอยู่มายังไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยคุณกาย
หนักหน่วงจริงๆเลยนะครับส่วนที่พื้นที่ละงูและอำเภอควนโดนน้ำยังท่วมสูงครับแล้วก็มีมวลน้ำมาสมทบอีกระลอกเนื่องจากว่ามีฝนตกต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ มวลน้ำที่ไหลมาสมทบอีกระลอกเมื่อคืนนี้ก็คือน้ำจากบ้านวังประจันนะคะเทือกเขาบรรทัดก็ไหลลงมาในพื้นที่ของอำเภอควนโดนค่ะนอกจากไม่ใช่เฉพาะคนแล้วที่ต้องอพยพคุณผู้ชมคะเพราะว่าภาพนี้ก็คือเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะก็ต้องอุ้มแพะหนีน้ำกันเลยทีเดียว
แล้วก็ นะครับ จำนวนหลายตัวอยู่นะครับของ
ลุยน้ำกันก็มีค่ะนำแพะไปไว้ที่สูงก่อนนะคะ
ของพี่น้องหมู่ที่เจ็ดนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งทีม
ตอนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมครอบคลุมในพื้นที่เจ็ดอำเภอแล้ว
บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลคลองขุดแล้วก็
ทางโรงเรียนก็สั่งปิดการเรียนการสอนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะตอนนี้โรงเรียนสักประมาณแปดสิบแห่งแล้วนะปิดไปแล้วค่ะ
เจ้าที่ ตำรวจนะครับ จากสภ. เมืองสตูลนะครับโดยตำรวจ การนำ ของ ท่านนายกสุนทรพรหมเมธนะครับ
มีชาวบ้านเดือดร้อนกว่าสองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบคนเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะส่วนที่พัทลุงอันนี้ก็รุนแรงต่อเนื่องเหมือนกันแม้ฝนจะทิ้งช่วงแต่ระดับน้ำในพื้นที่ลุ่มตอนล่างกลับเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะที่อำเภอควนขนุนค่ะน้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนสวนปาล์มแล้วก็พื้นที่สองฝั่งถนนสายลำปำทะเลน้อยทำให้ผิวการจราจรมีน้ำไหลผ่านเป็นระยะแม้ว่ารถยังสามารถผ่านได้แต่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงค่ะขณะที่ในเขตอำเภอเมืองเขาชัยสนแล้วก็ปากพยูนยังคงมีบ้านเรือนชาวบ้านกว่า
ได้ช่วยเหลือ เคลื่อนย้าย สัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนนะครับ
ห้าพัน ครอบครัวที่ถูกน้ำท่วมขังต่อเนื่องนอกจากนี้ก็มีเยาวชนชายอายุ สิบสี่ ปีสูญหายในพื้นที่ของอำเภอปากพยูนซึ่งตอนนี้หน่วยกู้ภัยกำลังเร่งค้นหาตัวแล้วค่ะ
ส่วนภาพมุมสูงนี้คุณผู้ชมครับไปดูน้ำท่วมในตลาดสดย่านตาขาวจังหวัดตรังกันหน่อยนะครับก็ขยายวงกว้างมากขึ้นเพราะว่ามีน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดแล้วก็น้ำจากลำคลองสาขาไหลมาสมทบประกอบกับยังมีฝนตกหนักในพื้นที่ด้วยนะครับทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยล้อมรอบเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วก็ระดับน้ำในวันนี้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นต่อเนื่องเฉลี่ยเนี่ยนะครับห้าสิบเซนติเมตรไปถึงสามเมตรเลยทีเดียวส่วนบริเวณหัวสะพานเก่าเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาวครับมีระดับน้ำเนี่ยลึกประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยนะครับโอ้นี่คือจมมิดคนเลยอะนะ
ค่ะ โอ้โฮ
นะชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคน ต้องอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านครับนะส่วนคนที่มีบ้านชั้นเดียวต้องออกไปอยู่บ้านญาติชั่วคราวนะครับขณะที่หลายหน่วยงานเนี่ยนำเรือท้องแบนออกรับส่งผู้ป่วยเด็กและคนชราเพื่อออกจากบ้านไปหาหมอแล้วก็ไปหาซื้ออาหารมากักตุนไว้แต่จำนวนเรือก็ยังไม่เพียงพอครับเพราะว่าชาวบ้านในชุมชนถูกน้ำท่วมกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนนะครับ
ค่ะ
บางคนต้องเดินลุยน้ำเนี่ยเนี่ยในน้ำระดับเอวเลยนะครับเข้าออกหมู่บ้านบางคนต้องมีธุระต้องไปทำครับ
อืม ค่ะ
นะต้องออกจากบ้านมาเข้าปลาอาหารต่างๆด้วยนะครับน้ำท่วมครั้งนี้ที่จังหวัดตรังก็ถือว่าหนักสุดในรอบสิบห้าปีเพราะมีฝนตกติดต่อกันถึงห้าวันครับ
อืม น่าเป็นห่วงมากนะ น้ำท่วมช่วงปลายปีแบบนี้ด้วย เขาบอกโอ้โฮ
ครับ
จะฟื้นตัวทันไหม ปีใหม่เนี่ยจะได้ฉลองกับเขาหรือเปล่า
ครับ
น่าห่วงจริง ๆ นะคะ
ส่วนคุณผู้ชมครับเมื่อไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมาเพจกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้โพสต์โพสต์นี้ขึ้นมาครับบอกว่าปภ.ส่ง cell broadcast แจ้งเตือนปริมาณน้ำฝน เติมทั่วพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับเตรียมรับมือปริมาณน้ำที่จะมาเติมในพื้นที่มากขึ้นแนะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำอพยพไปยังพื้นที่สูงหรือศูนย์อพยพศูนย์พักพิงต่างๆนะจังหวัดพัทลุงครับพี่น้องที่พัทลุงได้เห็นข่าวนี้แล้วก็ฝากบอกต่อแจ้งเตือนกันด้วยเพราะว่าปริมาณน้ำเนี่ยจะเติมเข้ามาในพื้นที่อีกอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ รวมถึงแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับศูนย์อพยพในจังหวัดสงขลาคุณผู้ชมคะมี สาม จุดนะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีที่มอ นะคะแล้วก็หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลารวมถึงฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองด้วยนะคะทั้งสามจุดนี้ก็สามารถที่จะให้ประชาชนอพยพไปอาศัยชั่วคราวได้นะคะเพราะตอนนี้สงขลาเนี่ยหนักหน่วงจริงๆไม่ว่าจะเป็นอำเภอหาดใหญ่อำเภอนาทวีนาหม่อมสะเดานะคะตอนนี้โอ้โหอ่วมเลยนะ
ครับ
บางส่วนของสงขลาก็ท่วมเหมือนกัน
เนี่ยพูดถึงอำเภอนาทวีคุณผู้ชมขอความช่วยเหลือมาอีกเพิ่มเติมนะครับอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแถววงเวียนติดคลองมีหญิงท้องแก่
ค่ะ
หญิงท้องแก่ต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับ
ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพื้นที่น้ำท่วมเลยคงเกาะติดอยู่ผู้ชมติดตามทุกช่องทางผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี กันต่อเนื่องไปดูเรื่องของน้ำท่วมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลากันหน่อยคุณผู้ชมครับล่าสุดมีการแจ้งเตือนอีกแล้วนะครับเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีที่ผ่านมาอำเภอหาดใหญ่นะครับหลังจากนี้จะมีน้ำท่วมสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับนะโดยคาดว่าจะขึ้นสูงสุดประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมตรถึง หนึ่ง จุดสี่ห้า เมตรครับในวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกานั่นหมายความว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้สถานการณ์มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นจังหวัดสงขลาขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่อพยพเนี่ยนะครับพื้นที่น้ำท่วมให้ท่านรีบอพยพออกนอกพื้นที่ทันทีนะครับ
ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็ยังเป็นกระบอกเสียงอยู่นะคะเพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าหาเรือไปรับเด็ก หนึ่งถึงสาม ขวบกับพ่อกับแม่รวมทั้งหมด ห้า คนด้วยนะคะอยู่ที่รีสอร์ทร่มเย็นบางหักออกมาให้พ้นจากน้ำตรงนั้นได้ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เด็กๆนะคะไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วไม่มีนมด้วยนะคะตอนนี้เดือดร้อนหนักจริงๆค่ะข้อความเหล่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดีกว่านะ
ครับ
เออยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ